ค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ฟ้าเหลี่ยมอีกแล้วล่ะค่ะ ฟ้าเหลี่ยมอยู่ไกลๆ คือเก่านะคะ มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมากินเมนูเนาะค่ะ กล้องเห็นไหม ชัดอยู่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นึ่งไก่ นึ่งไก่บ้าน กับแจ่วส้มบักนาวค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน นึ่งไก่เป็นโตเลยพี่น้อง ค่ะ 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 เปื่อยดีๆ นึ่งไก่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ฉีกออกนี่พี่น้อง นะคะ แซ่บ แจ่วส้ม มื้อนี้ก็ส่องลมอยู่ค่ะ ลมเย็นๆ จักหน่อย ลมกำลังมา ฟ้าเหลี่ยมอยู่ไกลๆ มื้อนี้ลมเนาะจ้ะ ตำกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด ยัดท้องนะคะ พี่น้อง หอมหอม เหรอคะ ฟ้าฮ้อง เนื้อมันจะนุ่มค่ะ มันก็บ่ค่อยมัน คือจั่งไก่พันธุ์เนาะค่ะ ไก่บ้าน เนื้อมันนุ่ม มันก็บ่ค่อยหลาย ย่างก็แซ่บพี่น้อง ต้มเปี๊ยะๆ เนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดแบบนึ่ง นึ่งเป็นโตเลยค่ะ ฟ้าก็เหลื่อมๆ กำลังแซ่บ ฟ้าก็เหลื่อมเนาะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แจ่วส้ม นึ่งไก่ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าก็สิเหลื่อม ฝนกำลังมาค่ะพี่น้อง ลม วันนี้ลมมาแล้วค่ะ ฟ้าก็เหลื่อมเนาะค่ะ ค่ะ กับเมนูมื้อนี้ก็นะคะ ก็ได้นึ่งไก่บ้านค่ะ นี่ก็จ้ำแจ่วพริกดิบ แซ่บค่ะ นึ่งเปี๊ยะๆ เนาะค่ะพี่น้อง ตำตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม ยัดใส่ยัดท้อง ปรุง ก็มีรสดี เกลือจักหน่อย ซอสหอยนะคะ ซาวๆ ค่ะ ยัดใส่ใส่ แล้วก็เอาไปนึ่ง แซ่บพี่น้องค่ะ ขอกินน้ำก่อนนะคะ เอาละค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ พาพี่น้องมากินนึ่งไก่กับแจ่วส้มค่ะ แซ่บคักพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะคะที่มารับชม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนค่ะ